เด็กเสียปีเลย ได้รางวัลพระราชทานนั่น
อ๋อเรียนดีโรงเรียนหน้าขวดลัง
อ๋อโรงเรียนวัดหน้าควนลังนี่สุดยอดไม่ต้องส่งไปเรียนที่โรงเรียนอื่นไหม สอนดีโรงเรียนวัดหน้าควนลังตอนนี้เป็นโรงเรียนในควัน
โรงเรียนในควันคือพัฒนา
ครูรับต่างวัน
เห็นว่าในควัน
นั่นในควันคำ หลังที่ที่แปดแล้วอ้าวทำไมนักเรียนไม่เข้าแถวเด็กลบไม่แล้ว ยังครูตั้งเกรงแล้ว ในเป้าหรือแล่แต่กว่าฟ้าไม่เจไม่เจตำราสอน
ให้ร้อย
ปุ๋ยไว้ชัด พ่อหลาน ตกลงไปไหมกับ
ไป ไปรถมึงอะไร
แต่ว่าถ้าตื่นไปรถผมต้องมัดจำล่วงหน้าสามวัน ถ้าไม่มัดจำผมไม่ไป
ผมไล่เรื่องไว้รถกันนี่เว้ย เออมัดจำก็ได้ไม่เจ็บปลือเลย
อ่าได้มัดจำได้แล้วพี่ลงไปวันไหนครับ
ไปวันนี้
เอาวันนี้ไม่ได้ต้องไปต่อรือ มันไม่ครบสามวันตามสัญญามัดจำ
เอ่อเจ้าของรถครับ ลงมาจัดกับกูว่านี่ครับ ลงมาจากกับ ตัวเดียวถ้ากูเปแล้วรถคันนี้กูป้อนให้เองเลยครับ ลงมาจัดกับกูลงมา
อ่าก็โทษครับผมไม่สามารถลงไปจัดกับพี่ลงได้ครับ
ใจแต่ลงมาจัดไม่ได้
พอดีก็ตำรวจไปติดกับรถไว้แล้วครับ ผมไม่สามารถลงไปได้ ขนาดเจ็บปุงเหี่ยวอย่างเหี่ยวใส่รูต่อรถ
ถ้าก้อยปอมมดแต่เด็ด ได้เหลืองกูแหละ
ตกลงไปไม่ไป
ไป แต่ทำไมมาจำไม่ได้กับผมผู้ใหญ่แดงนี่
ปักปัวไม่ไม่เกี่ยวผู้ใหญ่แดงผู้ใหญ่ได้ไม่ว่าเปล่าไปไม่เกี่ยวกันไม่มาจำผมไม่ไป
น้ำเกี่ยวร้อยกัน
ไม่เอากันไม่มัดจำผมไม่เชื่อใครคนเดียวโยลอกกันเพน อันวันก่อนติงแล้วรับคนที่บ้านโพล
นี่
ครับไอ้บ่าวอันว่าไปส่งมันโลตัสที่เอาตอนไหนผมว่าผมไปโลตัสผมก็สองร้อย ขาดทุนตั้งสามพันเก้า
ร้อย
มันไปโลตัสภูเก็ตนู้
โอ้
บ้ามาถึงโลตัสอันใหญ่พอเราจอดไม่ลงหยัดมาจริงเบลอแทง
เห็นมึงไม่ตีไปปลัดรถ
ตีปลือได้มันจีเอวไปรอนแปลบไป
ปืนเหรอ
มันตุ้งก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ เนี่ยมึงกลัวไรตุ้งก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ไม่กลัวปลือได้อะแต่มันตีมาแอกก็ไม่รัวกับวานผม อันตรายถึงรังเคยรู้ไหมอ่ะ
อ๋อโลกเอา
ก๋วยเตี๋ยวเจอมาแต่ร้านบุญมาเปล่ารัน ก๋วยเตี๋ยวท้าพิสูจน์ ตีนไก่แต่งลังผมอยู่เลี่ยมเลี่ยมเราอีกัดขึ้นเลย
แปลกแปลกกันในบ้านนี่กูแหลบ
ตกลงไปไม่ไป
ไป ลำบากกูแหลมนัก
ไม่นักกับคันนี้ซ้ำคนปลอดช่วย ไม่ต้องกลัว
ไอ้รถนั้นไม่นักแต่มึงอันนัก ลำบากจริงนี่ตาปล่อยหวมนักหน้าแล้วนี่
มันก็ปีลงหนังลังเลย มันได้เบอร์กัน
กูตีบ
ตีบใจลาวรถเครื่อง ตีบเสือจักรยานนู่นเลย
หน่วยเรา มากัน ไป
ครับเดินทางเลย
เออ
เดี๋ยวไปล่วงคราวเดียวผมไปใช้น้ำมันเดียว
อ๋อแล้วไปใช่ในเรา
น้ำมันน้ำมันไม่พอแต่เดี๋ยวไปนับกลางทางลำบาก ผมกับผู้โดยสารผมเอาใจอย่างแรง
ไปใช่มันก่อนอย่าแช่นะ
ครับไม่ไม่ใช่กับตัวเดียวมา
ใช่หน่อย
ทีนี้แป้งอีตายดูตามมาลี่ดู
อ๋อ นอนก้อนกูกันนั้น โรมาป่าเลย ก็เบียร์รอยที่แม่มพอไปไล่วัน
ข้อใครอย่าไปข้อยามึงนุ ตะมานแต่ละวันมึงเคยได้แกเบียร์มาถึงเมียมังไม่โม่แม้แต่เด็กในโจมาถึงบ้านเอาไปเรื่อยปรีดได้แล้วกูตะมานกันที่ตายโอ่งแล้วได้เบียร์ต่ำเต่าได้ไอ้พัวใจเม็ดกันได้พัวมาเลี้ยงพัวมาเตี๋ยวมาเต่าอุบาทได้ไปตายโอ่งได้ผ่อนไม่ต้องรับมาเลี้ยงไปได้เมียอื่นก็ไปตายกูได้พัวอื่นแก่ปรีด ไอ้พวกเป็นปรีดตายโอ่ง
คนเรากับเมียนี่ดนก็มั่งไงจ้ะอย่าอย่าอ่อนนะมันนักเลง อยู่ปรีเตเมียด่าต่อหน้าคุณ ด่าได้ด่าพัวแต่ด่าอย่าด่าต่อหน้าคุณกูไม่เมียกูไม่เกี่ยวด่าต่อหน้าคุณกูไม่เอาอยู่กันสิบว่าปีแล้วไม่เคยเห็นเพื่อนไม่เคยได้เห็นว่าเมียกูด่าต่อหน้าคุณไม่เกี่ยวเมียกูไม่อ่อนด่าคนเราอยู่ที่การสอน ไม่ด่าจริงเว้ย คือเจอไอ้น้องเบา
เปรีย
เจอกูเจอไอ้ตีชุด ฮ่าปนี้นะ
เปรีย
สมมุติว่ามีวัดวัดหนึ่งจะนาน ก็มีงานก็ตำโบสตำโบสก็คว้างไอ้ร้อย
ลูกนิมิตลูกนิมิต